ครับวันนี้เราก็มานั่งชิวๆกันนะครับ หลังเลิกงานนะครับ มานั่งชิวๆกัน นั่งกินข้าวกันนะครับ ดูครับ นั่งกินข้าวกันเบาๆนะครับ ผม นั่งกินข้าวกันเบาๆนะครับ เลิกงานนะครับ ริมคลองนะครับ คลองส่งน้ำนะครับ นั่งเบาๆนี่อันนี้ตำแตงนะครับ ผมตำแตงกับแจ่วแมงดานะครับนี่เขาครับเขาบอกนั่นบ่ได้ครับบอกอีสานบ้านเฮาซะ <laughs> เดี๋ยวนี้เก็บกกดิน <laughs> ไปดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ บรรยากาศ รถสัญจรกำลังเลิกงานนะครับรถกำลังเลิกงานนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับทางบนก็มีด่านนะครับด่านเลิกแล้วนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศลมเย็น ลมพัดเย็นดีนะครับคลื่นน้ำก็คลื่นน้ำก็แรงอยู่นะครับ ผมตามที่เห็นนี่แหละครับ ผมทางนี้ก็จะมีนู่นแหละครับ รถเขารถทยอยเขานะครับ ผม โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง